เบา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 
ก็ไปโรงพัก
คุณอย่าขึ้นเสียง
ฝั่งนู้นก็จะไปด้วย
คุณอย่าขึ้นเสียง ถ้าคุณโดนกระทำคุณก็ไปแจ้งความแค่นั้นแหละคุณจะโวยวายทำไมล่ะ
เสาก็ไปด้วยกันนะไปหมดนี่แหละ
ยังไง
เกิดตรงนั้นค่ะ
ผู้กองเนี่ย
ตู้น้ำเลยค่ะ จะแจ้งทำร้ายร่างกาย ดูว่าเข้าข้างใครดูนะครับ
เราจะเป็นอะไรกับเขาอีกอ่ะ
คุณไม่บอกผมเรียบร้อย
เราจะไปถกหาเรื่องเขาอีก
ฟ้อง
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
ขโมยมาแล้วพี่
กูบอกว่า
ยังไม่หยุดแล้วเนี่ย
กู เอาถ่ายไปเถอะ
อยู่ไหน ไม่จะทำร้ายเขาเนี่ยคุณเนี่ย
ไม่แล้วเขาทำร้ายร่างกายหนูที่ไม่เปิดกล้อง
ไม่ต้องเปิดเลย
ไม่พี่มาดูเหตุการณ์ก่อนพี่มาดูเหตุการณ์ ว่าหนูโดนกระทืบอยู่หน้าตึก
อยู่เฉยๆก่อน
มันเอาโทรศัพท์ตบหน้าหนูก่อน
แต่เราไปนี่เขาก็ไปนี่ ของเจ้าที่ก่อนเข้าใจไหม
พูด
ไม่จะมาถึงไม่ไหว
พี่พูด หนูตัวคนเดียวนะหนูตัวคนเดียว
คนเดียวเข้าใจแต่ฟังเจ้าที่ก่อน
เขาทะเลาะกับหนูสองคนคนอื่นเขาไม่เกี่ยวก็มาห้าม
เขาอยู่ไหนตึกไหนเนี่ย
นี่มันอยู่ห้องเนี่ย
ห้องไหน
อยู่กับใครอยู่กับใคร อยู่กับใคร
แล้วยังไง
มือผมถือมาเนี่ยผมถือไปขวา
แล้วหนูตีกันหน้าตึกโน้นหน้าตึก24เหตุการณ์ออกมาหน่อยดิ
แล้วก็มีทะเลาะใครไหมบ้างหรือไงเคยมีทะเลาะใคร
ไม่เคย หนูไม่เคยยุ่งกับใครหนูเก็บของเก่าขาย
เคยรักทรัพย์
ไหนอะแล้วตะกี้มึงทำร้ายร่างกายกูอะมึงดึงหัวมึงเปิดกล้องดิ
เดี๋ยวพี่เขารู้ยังว่ากูทำร้ายร่างกายมึงเปิดกล้องดูได้
นี่เดี๋ยวดูนะนี่พี่หนูพาไปดูได้
ลักทรัพย์
จะชี้ให้พี่ดูว่าเหตุเกิดตรงที่เด็กผู้ชายคนนั้นเสื้อสีขาวยืนอยู่
ไม่ต้องไป
เหตุเกิดอยู่ตรงนั้นที่ตีกันเด็กทุกคนเห็นพี่ตรงนั้นเขาเห็นกันหมดเขาเห็นกันหมดว่าใครทำหนูมั่งเขาได้ยินกันหมดแล้วพี่ เขาเห็นหมด
คุยคนนี้เข้าใจไหมว่ายังไง ไม่ใช่เจอคนนู้นกับคนนู้นคนนั้นคนนี้
และเนี่ยมันเดินถือขวดเบียร์มาหนูกำลังตีกับนี่อยู่เพราะว่ามัน
เห็นมึงตีเด็กเขาเลยเดี๋ยวเอาไปช่วย
ดึงหัวกูไอ้นั่นน่ะ
มันมีกล้องมันมีกล้องมันมีกล้องพูดกับพี่ดีมีกล้องเอาดู
มีกล้องก็เปิดสิเปิดไอ้
ก็ได้เลยมาคุยกับพี่น้อย
ลองแจก
มันถือขวดเบียร์ขู่ไงพี่แล้วมันก็
หนูไม่ได้ตบเขา ก็
พี่คนนี้ถือ
ดูหัว
คุยมายังไม่รู้เรื่องเลย
กรอกน้ำหนูอะโดนหนูตบกับอีอยู่มันตอนแรกมันเอาโทรศัพท์ฟาดหน้ามันยืนโทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วมันทำเป็นเก๋าเหรอเก๋าเหรอมันเป็นจะตบกูกูเลยบอกว่ามึงจะเอายังไงแล้วมึงเอาโทรศัพท์ฟาดหน้ากูแล้วกูยอมเหรอ กูก็ไม่ยอมโอ้ย
ยอมไหมยอมไหมตกลงยอมไหม
แจ้งความหมด
แจ้งความทำร้ายร่างกาย
ไปก็ไปด้วยกันไป
แจ้งความไปโรงพักกับ
จะไป
ไปด้วยกันไปลงส
ตำรวจนี่แหละ
ไปสอนอไปสอนอ
นนะ มีบัตรไหมมีบัตรไหมมีบัตรไหม
ไปมีบัตรครบ
ไหนบัตรอยู่ไหน
บัตรอยู่นี่
บัตรมาดู
บัตรอะไรบัตรประชาชนอยู่ที่ร้าน
บัตรประชาชนมา
คุยไปคุยมาอย่าทะเลาะกันอีกแล้ว
แต่อยากเป็น
ได้หมดอ่ะ
แจ้งความกลับไปไงก็ไป
เพราะว่ามึงทำกูก่อนมึงยืนโทรศัพท์แล้วกูมองหน้าแล้วมึงเอาโทรศัพท์ฟาดกูก่อน
ไป ไม่ต้องชี้หน้าต้องชี้หน้า ไปแจ้ง
กูจำไม่ผิด
ไปบอกร้อยเวรไปบอกร้อยเวร
แล้วกูก็เลยใส่มึงมึงยังใส่อยู่ไอ้ช้างลากเย็ด
เอาบัตรมาบัตรมาบัตรมาเอาบัตรมาเอาบัตรมา
คุยไม่รู้เรื่องไงเถียงอย่างเดียวเลย
พูดดังทำไม ตำรวจมายังเสียงดังเลย
มันไม่ยอมรับผิดอะพี่
ก็เบาๆสิครับตำรวจมาแล้วกลัวอะไร
จะโวยวายแล้วมันจะได้อะไรถ้าจะแจ้งความก็ไปโรงพักแค่
ถ้าคุณโดนกระทำคุณก็ไปแจ้งความแค่นั้นเอง
ก็ไปแจ้งความก็เอาบัตร
นั้นแหละ
เบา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 
ให้พี่ดูแล้วไง
ก็ไปโรงพักด้วยกันนี่แหละฝั่งนู้นก็จะไปด้วย
เบาคุณอย่าขึ้นเสียงคุณอย่าขึ้นเสียง คุณอย่าขึ้นเสียง ถ้าคุณโดนกระทำคุณก็ไปแจ้งความแค่นั้นแหละคุณจะโวยวายทำไมล่ะ
เสาก็ไปด้วยกันนะไปหมดนี่แหละ
พี่ขอบัตรเกิน
ไปแจ้งความไปจะไปไม่ไป
เจ็บใจว่ะพี่
จะไปไม่ไป
ไปเลยสนข้าว
พี่ลำเอียง
ไปไม่ไป
ความอ่ะ
ผมไม่ได้ เอียงแต่คุณ
พี่ลำเอียง
ตอนที่ฟังมายังฟังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ฟังรู้เรื่องเลย จะไปไหมจะลงสน
ไปก็ไปอ่ะขี่รถไป
จะไปก็ไปไปรถอะไร
ไปด้วยพี่อ่ะ
รถผมมาสองคนเองไงไม่มีรถยนต์
รถพี่อะไรมาด้วยกันเนี่ย เรียกเว้นหน่อย
หนูไม่มีรถนี่
เรียกเว้นเลย
คุณใจเย็นก่อนคุณอย่าเพิ่งโวยวายดิจะเสียงดังทำไมตำรวจมาเนี่ยรปภก็ดูแลอยู่เนี่ย แล้วคุณจะโวยวายทำไมใครทำอะไรคุณก็แจ้งความไปดิ ไปแก้ต่างกันเอาแค่นั้นเองจะเสียงดังฟูมไฟทำไม แล้ว สรุปมีรถไปไหมไม่มี
หนูต้องตามพี่ไปที่ไหน
มันมีรถไปไหมมีรถไปไหม
หนูมีจักรยานหนูยืมพี่เขาไปก็ได้
จักรยานนะจักรยานใครอ่ะ
นั่นเดี๋ยวหนูนั่ง
สอนอจักรใช่ไหมล่ะ
นั่งวินไปก่อนนะ ใจเย็นเราใจเย็นก่อนใจเย็นเราอย่าไปเสียงดังทำไมหรอกโห ตำรวจก็มีรปภ
มันหนูคนเดียวเนี่ยพี่
ไม่มีใคร
เข้าใจแต่นี่อยู่เจ้า
หนู
เป็นคนเดียวหรอก
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ย
เจ็บใจไง
ไม่มีใครมาลุมใครหรอกเขาก็มาดูแลความปลอดภัยให้เท่านั้นแหละ
เขาฟังบ้างเนี่ย
ผมก็ไม่ได้อยู่ฝั่งคุณผมไม่ได้อยู่ฝั่งเขาผมมาตามหน้าที่เผื่อรปภเขาก็มาดูแลความเรียบร้อยเฉยไม่อยากให้เรื่องบานปลายแต่เราจะโวยวายแล้วมันจะทำให้มันเรื่องบานปลายเข้าใจไหม
เรื่องหนู
นะ
ตรงที่ซักผ้า
เงียบๆใจเย็นไม่ค่อยคุยกัน เออแค่นั้นเอง
ทำเป็นเปลี่ยนเสื้อ ตอนแรกไม่ได้ใส่เสื้อสีนี้เลยว่ะอีเด็กคนเนี้ยใส่เสื้อสีครีม
ใช่ไปเปลี่ยนมา
เออก็มึงเปลี่ยนไง
แล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
พออย่าไปปะทะมีอะไรเดี๋ยว
ไม่ใช่สอบเจ้าหน้าที่อย่าทะเลาะกันอีก
นั่นแหละเดี๋ยวเราไปแจ้งความเดี๋ยวผมจะพาคนนี้ไป
จะไปได้ยัง
ไปได้
ไป
ไปวินมอเตอร์ไซค์นะไปรอเลยนะ
เรียกวินเลยพี่เรียกวิน
มีวินไหมพอมีวินไหม
แม่ไปแล้วเนี่ย
พอมีวินไหมเอกวิทยุ
ไม่แล้วหนูเดินไปตรงนู้นเอง
เดินไปไหน
เป็นวิน
เรียกวินไง
เนี่ยเดี๋ยวเขาเรียกให้
เดี๋ยวเขาเรียกให้เนี่ย
เดี๋ยวเขาเรียกให้
หนูไปเตรียมเอาไอ้นี่ก่อน
เออบัตรประชาชนด้วยอะไรเตรียมไว้ทุกอย่าง
ไปโรงพักเป็นเพื่อนกูหน่อยตำรวจไปแล้ว
ยังรอเนี่ยรอให้คุณไปเนี่ยโอ้ ผมรออยู่เนี่ย คนนี้ก็ได้มันทะเลาะกัน
ไม่ใช่ไงกลับไปเลยกลับไปเลย ไม่มีความผิด ถ้ามีแผลมีอะไรก็ต้องอีกเรื่องไง เรามาเจอ โต้เถียง ครับ ฮะ
ไปเลยไปเลยเขาก็รอแล้ว ไปให้ขับไปส่งขับต้อมเลยเหรอ เขาถ่ายจ้างไปเขาคนดังคนดังเขาก็ถ่ายดิคนดัง
ให้กูเห็นไงไม่เห็นหน้ากูไง โอ๊ยไม่รู้หรอก
เอาเลยแล้วพี่จะไปไหมเนี่ย พี่จะไปไหมเนี่ย
เห็นเนี่ยเออ
ไปเลยไปเลยไปเลย
หันมาให้พี่ตำรวจจับก็หันมาดิหันให้พี่
ผมมีโทรศัพท์อยู่พี่
ถ้าเรายังอยู่เยอะมันก็อยู่อย่าง
ก็ไปไม่ผมจะไปถ้ามันไปมันจะไปแล้วนี่ผมไปผมมีรถอยู่
จะต้อนไปเนี่ยผมจะต้อนไปเราไปเลย
อ๋อ
ต้อนไป
เดี๋ยวผมไปรอพี่เดี๋ยวผมมีมอเตอร์ไซค์อยู่เดี๋ยวผมขับไปก่อน
แต่ถ้าเขายังเห็นคุณอยู่มันก็อยู่มันก็ไม่ไปแล้วก็ดีนะ
ก็มึงเนี่ยวางโทรศัพท์นี่วาง
ไปรีบไปเดี๋ยวผมจะได้เขาอยู่คนเดียวเขาก็ตามไป
อย่าลืมเนี่ยพี่อย่าลืมถ่ายตรงหน้าแฟลตบิ๊กซีด้วยนะ
ไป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 
เฮ้ยนี่ก็ไปด้วยกันนี่แหละ
นั่นอย่าแมสเห็นไหม
เออใส่แมสด้วยใส่แมสด้วยเข้าสน
ถ้าเดินเข้าไป
เข้าสนใส่แมสด้วย
ไม่ได้แมสขาด
เอาทำไงทีเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้านะไม่มีอะไรอย่างไปไหนเนี่ย
โอเคไปสอนอครับให้
เอาแมสได้หน่อยเร็ว เดี๋ยวเขาไม่ให้เข้านะสนถ้าไม่มีแมส
เขาไม่ให้เข้าสอนอ
เหตุ20นะจำนวนหลายคนตัดเอื้อทร
แล้วคดีเขาแล้วพี่
นำคู่กรณีเข้าพบร้อยเวร30กัน
คดีเก่าว่าพี่แก้ปัญหาไปเลย